สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากพามาดูทาวน์เฮาส์มือหนึ่งที่ให้คุณได้มากกว่าทาวน์เฮาส์ทั่วไปครับ ตัวบ้านพื้นที่ใช้สอยกว้างถึง 129 ตารางเมตร บนที่ดิน 22 ตารางวา หน้ากว้าง 5.5 เมตร ฟังก์ชันครบ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ซึ่งแต่ละห้องก็ใหญ่พอให้ทุกคนในบ้านมีมุมส่วนตัวครับ ทำเลอยู่ในย่านบ้านโจดบ้านเป็ดเมืองขอนแก่น เดินทางสะดวกมากๆ แค่ 1 นาทีถึงทางเลี่ยงเมือง 5 นาทีถึงบึงหนองโคตร 10 นาทีถึงตลาดต้นตาล ถือว่าได้ทั้งความสงบและความสะดวกในที่เดียวครับ ตอนนี้เหลือเพียง 3 ยูนิตสุดท้าย และเจ้าของยังจัดของแถมให้ ไม่ว่าจะเป็นแอร์1เครื่องผ้าม่านทั้งหลัง ปั๊มน้ำพร้อมถังเก็บน้ำ ต่อเติมครัวไทยหลังบ้านรวมถึงมิเตอร์น้ำไฟ และยังฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนกรรมสิทธิ์อีกด้วย ทั้งหมดนี้ในราคาโปรโมชั่นเพียง 2.1 ล้านบาท จากเดิม 2.19 ล้านครับ ใครที่กำลังหาบ้านใหม่ในเมือง เดินทางง่าย หลังนี้อาจจะเป็นคำตอบที่คุณตามหาอยู่ก็ได้ครับ ถ้าสนใจอยากเข้ามาชมบ้านจริง ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0613426072 หรือแอดไลน์ @neopro ครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับ